วิธีการปิดการทำงานพอร์ต Lan ของระบบปฏิบัติการ Windows ทำอย่างไร ผมมีวิธีมาแนะนำนะครับ วิธีนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะถอดสาย Lan ออกจากหลังคอม ออกจากโน้ตบุ๊กหรือจากฮับจากอะไรก็แล้วแต่ คือไม่ต้องการที่จะถอดนะครับ แต่ว่าต้องการที่จะปิดการทำงานพอร์ต Lan ทำตามนี้ครับผม เข้าที่ Control Panel นี่เลยครับผม เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเมนูเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อ่ะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มี Control Panel อยู่ที่หน้าจอสามารถที่จะเข้าเมนู Start หรือกดที่ช่อง Search ก็ได้นะครับ นี่คือ Windows สิบเอ็ด นะ มันมีเมนูให้ค้นหาง่ายๆนะครับ ให้พิมพ์ con และเพื่อนๆจะเห็นเมนู Control Panel อาจจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้ กดเข้าไปปั๊บ นี่ครับจะเป็นหน้าตาเหมือนกันกับเมื่อสักครู่นี้เลย เพื่อนๆอาจจะเป็นเมนูแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะสอนแบบนี้ แนะนำแบบนี้ ให้เพื่อนๆสนใจที่เมนู Network and Internet กดเข้าไปครับ เพื่อนๆจะเห็น สองหัวข้อใหญ่ๆ ตรงนี้เลย Network and Sharing Center กดเข้าไปครับผม กรณีที่เราเสียบสาย Lan อยู่นะครับ มันจะบอกว่าตรงนี้เสียบสาย Lan อยู่นะนะครับ แต่คำว่าเสียบสาย Lan นี่คือ เสียบที่ตัวคอมและปลายอีกด้านหนึ่งของสาย Lan เสียบที่ฮับหรือเสียบที่อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือหมายความว่าเสียบอยู่และมีไฟวิ่งระบบวิ่งอะไรแบบนั้นนะ นี่คือเราเสียบอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เสียบสาย Lan นะครับ หัวท้ายไม่ได้เสียบกับอุปกรณ์อะไรเลย หรือจะเสียบอย่างใดอย่างหนึ่ง คือไม่ได้เสียบหัวท้ายนะครับ มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ แต่เอาเป็นว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะเสียบหรือไม่เสียบก็ตาม ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ Change Adapter Setting นะครับ หรือถ้าหากว่าใครที่เสียบไว้ก็กดตรงนี้ก็ได้ แต่เอาว่ามาดูตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นภาพรวมมากกว่านะครับ เข้าไปปังปุ๊บจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแล้ว นี่ ตรงนี้นะครับที่ผมกำลังหมุนเมาส์วนๆให้ท่านผู้ชมดูอยู่ ตรงนี้คือช่อง Lan นะครับ เมนูช่อง Lan ตรงนี้ ส่วนตรงนี้คือ Wi-Fi ไม่ได้ต่อมันขึ้นกากบาทนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าจอมันเป็นสีฟ้านี่เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์สองอันและมีหัว Lan อยู่ตรงนี้หนึ่งอัน สีฟ้านี่คือระบบ network หรือว่าระบบ Lan จากเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้กับฮับอะไรเนี่ยมันต่อกันอยู่นะครับ มันต่อกันอยู่ คือระบบ network ระบบ Lan วิ่งตามปกติ เปิดทำงานตามปกติมีไฟอยู่ที่พอร์ต Lan ด้านหลังคอมกระพริบป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเอาล่ะทีนี้เราต้องการที่จะปิดมัน นะครับ ให้เราคลิกขวาไปที่นี่เลยเมนู LAN นี่เลยปุ๊บ และเลือก disable นะครับ ปึ้ง เรียบร้อยครับ และสถานะมันจะบอกว่าปิดการทำงานแล้ว และมันจะเปลี่ยนเป็นสีเทาๆนะครับ และถ้าหากว่าเราต้องการกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งล่ะ ให้เราคลิกขวาไปที่มันนะครับ ที่พอร์ต LAN นี้และเลือก enable แค่นั้นครับ รอสักพักหนึ่ง มันจะเริ่มจัดการตัวเองและต่อสาย LAN เหมือนเดิมนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆถอดสาย LAN ออกนะครับ มันจะขึ้นกากบาทแบบนี้เหมือน Wi-Fi เลย นี่ เอาละทีนี้เรามาดูว่าไอ้วิธีนี้มันปิดพอร์ต LAN ได้จริงไหม ผมจะ ping ไปที่เราเตอร์ให้ดูนะครับ ping คืออะไร เอาง่ายๆก่อนนะท่านผู้ชมนะ ping ที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูต่อไปนี้ มันเป็นการส่งข้อมูล ส่งเหมือนกับส่งสัญญาณนะครับ ไปที่ที่ที่หนึ่งแล้วอีกที่ที่หนึ่งอย่างเช่นจุด A จุด B นะครับ อย่างเช่นผมกำลังจะส่งไปที่จุด A เออส่งจากจุด A ไปที่จุด B และจุด B ส่งสัญญาณกลับมานะครับ นี่คือนิยามง่ายๆคำว่า ping เลขที่ผมพิมพ์อยู่ตรงนี้คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นี่คือเลข ไอ พี ของผมนะครับ นี่คือเลข ไอ พี ของผม เลข ไอ พี เราเตอร์ของผม เพราะว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ต่อ LAN กับเราเตอร์ของผมอยู่ และผมจะตัดการทำงานมัน ตอนนี้ผมจะส่งสัญญาณไปที่เราเตอร์นะครับ ปึ้ง เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีคำว่า reply from นะครับ และเป็น ไอ พี ซึ่งนี่ ไอ พี เราเตอร์ผมนะ ปึ๊บปึ๊บจะเห็นว่ามันมีเลขอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย นี่คือการเอ่อเป็นการบอกว่าสัญญาณวิ่งไปวิ่งกลับปกตินะครับ เออรับส่งกันได้ และทีนี้ผมจะทำการปิดพอร์ต LAN ล่ะ คลิกขวา disable ปึ้ง เรียบร้อยครับ มันจะบอกว่า fail แล้ว เห็นไหมอ่า คือสัญญาณของเราส่งไปไม่ถึงนะครับ ส่งไปไม่ถึงเราเตอร์ เลข ไอ พี นี้ ไม่ถึงเลย โอ้ ให้ตายสิ สาย LAN หลุดหรือเปล่า หรือว่าหนูกัด แต่ทีนี้เราจะเปิดนะครับ คลิกขวา enable เหมือนเดิม และทีนี้มันกำลังจัดการตัวเอง รอสักพักหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ แบบนี้คือสัญญาณสื่อสารไปกับปกตินะครับ นี่คือวิธีการ ปิดพอร์ต Lan เพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้ได้กรณีที่ไม่อยากจะไปถอดสาย Lan ไม่ต้องการที่จะไปยุ่งกับหลังคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องการที่จะไปหา hub ไม่ต้องการที่จะไปถอดสาย Lan จาก hub ซึ่งกลัวถอดผิดอะไรก็ว่าไปเพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ โอเค เป็นการอธิบายที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ สามารถนำไปใช้ได้จริงๆมันมีวิธีปิดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่านี่คือวิธีที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดแล้ว ลองจากการไปดึงสาย Lan ออกจากหลังเครื่อง หรือว่าที่ตัวเครื่อง <laughs> เนาะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆสะดวกดึงก็ดึงได้นะครับ แต่ว่าระวังหัวมันหักหน่อยก็แล้วกันนะ แต่ใช้วิธีนี้ก็ก็ดีนะครับ ก็ดี แต่ว่ามันจะมีข้อเสียคือ บางทีนะครับ เราปิดพอร์ต Lan ไว้ และเราลืมเปิดการใช้งาน ปรากฏว่า เอ้า เราสันนิษฐานต่างๆ นานาไปว่า เอ๊ะ สายเสียหรือเปล่า ทำไมเน็ตไม่มา ทำไมข้อมูลไม่วิ่ง อ่า ส่งไฟล์อะไรออกผ่าน Lan ผ่าน เนส อะไร เอ๊ะ ทำไมมันไม่เจอว่า สายปกติ hub ปกติ โน่นนี่นั่นปกติ บางทีเราคิดว่า เฮ้ย พอร์ต Lan เราเสียหรือเปล่า อย่าลืมมาดูตรงนี้ด้วยนะครับ บางคนปิดไว้ และ อือหือ บางคนเคยถึงกับเปลี่ยนเมนบอร์ดซื้อการ์ด Lan ใหม่นะครับ สุดท้ายบางอ้อตัวเองปิดพอร์ต Lan ไว้ลืม มีเหมือนกันนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ มีคำถามอะไรสามารถที่จะพิมพ์ความคิดเห็น ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ